เอาเป็นว่าเราจะมาลุ้นไปด้วยกันกับเกมชักเกยอร์ดึงเธอมาจอย
เดี๋ยวรอสัญญาณนะคะ เดี๋ยวจะมีกรรมการให้สัญญาณเป่านกหวีดนะคะ
ทุกคนครับนึกสภาพเหมือนเราเล่นเกมสควิดเกมเลยฮะดึงมาครับดึง นี่
อย่าเพิ่งดึงค่ะสีฟ้าอย่าเพิ่งดึงค่ะ
สีฟ้าอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง
กรรมการจะล้มแล้วค่ะ
สีฟ้าบอกว่าไม่ได้ดึงมันตึงเอง ปล่อยก่อนลูกปล่อยก่อนปล่อยก่อนลูกโอเคนะเดี๋ยวให้กรรมการ โอเคนะครับ วางแผนกันอย่างดิบดีชอบมากๆเลยอย่าแพ้ให้เขาเห็นลูก
กรรมการระวังตัวด้วยนะคะ
โอเค ฉันบอกเลยนะว่าคนอยู่ปลายสายเนี่ยฝั่งแดงคือมีนฝั่งฟ้าคือออฟเนี่ยนะ ต้องเป็นคนคุมทีมดีๆนะ พร้อมนะครับ ทุกท่านพร้อมแล้วอยู่ในท่า position เล่นอย่างสนุกสนานและระมัดระวังอย่าเจ็บตัวกันนะจ๊ะถ้าพร้อมแล้วสัญญาณเป็นเราใช่ไหมที่ทำ ไป
ไป
โอ้ ไป ไป
เร็ว
ไป
เอา
ไปโอ้ยสุดยอดโอ้ยสุดยอดโอ้ยสุดยอดสุดยอดสีฟ้าสุดยอดเลยโอ้ย
โอ้
จับมือจับมือจับมือรู้แพ้รู้ชนะครับจับมือจับมือครับ และรอบนี้
เราเกมเดียวเลยเหรอเร็วมากเลยนะเมื่อกี้
ทีมที่ชนะ รอบนี้
ทีมสีฟ้า
ได้แก่สีฟ้า พวกคุณจะเป็นเด็กเอในห้องเรียนกันทุกเกมเลยนะ มันปังอ่ะปังมาก
และทีมสีเหลืองและทีมสีเขียวเตรียมตัวเลยค่ะ
ไม่ต้องเสียใจขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับทีมสีแดงอีกรอบ
ขอบคุณ
สุดยอดมากๆแล้วจันจี เหนื่อย